สวัสดีครับผมจ๊อบทัชพลครับ
สวัสดีครับ innsarin ครับ
ช่วงนี้หน้าฝนแล้วถ้าออกไปข้างนอกด้วยกันตอนฝนตก
ครับ
ครับ
เราไม่มีร่มจะทำยังไงให้คนข้างๆไม่เปียกฝนคะ
ยากจังเลยอ่ะ
อยากจริง
แบบว่าเป็นคำถามชาวปัญญาเหรอ
เอามือบังเอามือบังหรือไม่ก็แบบถอดเสื้อ
เออ ถอดเสื้อครับถอดเสื้อบางเท่านั้นครับผม
ถอดเสื้อถอดเสื้อบังเลย
แย่งถอดเสื้อก่อน
ก็คือเราถอดเสื้อบังคนข้างๆคนข้างๆถอดเสื้อบังเรา
ก็คือเปียกหมด
แล้วถ้าให้นึกถึงเมนูอาหารที่ทานด้วยกันตอนฝนตก
หมูกระทะครับแล้วทานแบบเปียกๆมันฉ่ำดีนะมันฉ่ำใจดี
เออว่ะเออว่ะ เออ คิดว่าไงมันต้องบรรยากาศนี้
แล้วเราก็ซดน้ำซุปไง
เออ
เออ
น้ำจิ้มสุกี้อะไรเงี้ยโอ้
เออที่แบบเปียก
โลกเขาเหรอคะโลกเหรอ
ๆเห็นตรงกัน
ครับครับครับเห็นตรงกันครับ
ตรงกันครับผม
แฟนคลับรู้ทุกคนรู้ผมลอกอินตลอด
แล้วถ้าสมมติว่าให้เลือกให้แฟนคลับล่ะคะ
เลือกให้แฟนคลับ
ว่าทานอะไร
ทานตอนฝนตกอย่างเงี้ยบรรยากาศ
ผมคิดถึงอย่างหนึ่งราเมง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมเวลาไปตอนไปญี่ปุ่นแล้วแบบ
เพราะคุณชอบเส้นหรือเปล่า
ใช่ผมชอบเส้นไงแล้วแบบญี่ปุ่นฝนตกบ่อยแล้วก็ไปนั่งซดแบบร้านที่เป็นรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยโหฟินฟิน ครับ
ครับ
เรียกให้แฟนคลับ
อ๋
ยากละ
อ ส้มตำอ่ะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออจกรวมเลยครับ
จกรวม
นอกจากอาหารแล้วพลาดไม่ได้ที่จะถามในการฟังเพลงตอนฝนตก
<laughs> ฟังเพลงตอนฝนตก
จะมอบให้กันและกันเป็นเพลงอะไร
ผมจะมอบเคชิให้คุณฟังครับ
โอ้โหจริงเหรอ
เพราะเคชิกำลังจะมาไทยพฤศจิกายนนี้ฟังเหมาะกับตอนฝนตกทุกเพลงครับ
งั้นผมต้องมอบ GOT7 ให้คุณฟังเพราะ
<laughs>
เขาอยู่ไทยแล้ว
ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้คนละท่อนเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้จริงๆขอข้ามตอนนี้ข้ามข้ามข้าม
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ <laughs> คลิปจะจบทันที
อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดแบบเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะชอบฟังเพลงอะไรแบบยามแบบตอนฝนตกมูดไหนประมาณ
ผมเหรอผมเป็นคนชอบเพลงช้าๆอยู่แล้วแบบเครื่องดนตรีน้อยๆเพราะว่าเพลงพวกนั้นมันฟังได้ทุกเวลาผมไม่ชอบเพลงแบบ
อืม
แน่นๆเยอะๆอะไรเงี้ยจะปวดหัว
เช่นสักท่อน
เคชิไงผมชอบเคชิเจฟเฟอร์นา
ท่อนหนึ่งอะสักท่อนหนึ่ง
ไม่รู้จริง
อย่าเลย อย่าเลย
ๆก็เหมือนกันครับเพลงช้าๆโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยปล่อยใจสบายๆไปกับฝนเงี้ยครับผม
อ่ะงั้นฝากความห่วงใยถึงแฟนๆตอนฝนสำหรับหน้าฝนนี้นิดนึง
อืมจริงๆผมอาจจะเป็นคนไม่สบายบ่อยช่วงหน้าฝนเหมือนกันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ผมเป็นภูมิแพ้ก็อยากให้ทุกคนแบบรักษาสุขภาพแบบถ้าโดนฝนปุ๊บอาบน้ำเลยดีกว่าชัวร์สุดอะไรเงี้ยครับ
ก็ถ้าให้ชัวร์กว่าก็อย่าตากฝนครับผม
ถูกต้อง
ใช่ก็ระวังฝนดูไปไหนมาไหนจริงๆแล้วดูพวกพยากรณ์อากาศก่อนก็ได้นะครับวันนี้มีฝนตกไหมก็เตรียมพกร่มไว้ด้วยก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ